ออกมาเล่าเรื่องราว 10 เหตุผลของการปลูกกำยาน นะครับ เกี่ยวกับ วิธีการหลักการแล้วก็ 10 เหตุผล ว่าทำไมเราต้องปลูกทำไมเราต้องทำ เราทำเพราะอะไรเราทำเพราะสาเหตุอะไร เราปลูกเพราะอะไร นี่ก็ต้นกำยานที่กำลังสวยงดงาม นะครับ วันนี้ลุงทำคลิปเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะอัพลง ให้ชมกันวันนี้เลยนะครับ ลองเข้าไปติดตามแล้วก็ชมดูกันนะครับ แล้วก็ ลุงเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของต้นกำยาน แล้วก็ 10 เหตุผลที่จะต้องทำ1 2 3 4 ว่า เหตุผลดีๆในการปลูกกำยานมีอะไรบ้างนะครับ แล้วหลังจากทำคลิปเสร็จลุงก็เดิน เดินแบบอะไร ผ่อนคลายผ่อนคลาย วันนี้เปิดแนวนะครับ เปิดแนวต้นไม้นะครับ ตัดเหลือตอแล้วแล้วก็ลากต้นไม้ออกหมดเลย เพื่อที่จะปลูกต้นไม้ใหม่เพื่อปลูกต้นกำยาน แล้วเราสังเกตได้เลยว่า Boswellia asplenifolia ที่อยู่ในกระถางกับอยู่ลงดินเนี่ย มันคนละเรื่องกันเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเราจะต้องเริ่มอีกแถวหนึ่งตรงนี้เพื่อที่จะปลูกกำยาน ปลูกน่าจะเป็น Boswellia asplenifolia ก็คือเหลืออีกหลายต้นที่ยังไม่ได้ลง โซนนี้ อันนี้เป็นพืชจากประเทศบราซิลนะครับ เป็น แก้ไอแก้ภูมิแพ้ เดี๋ยวลุงก็จะ ทำชาต่อไป ดู ต้นมดยอบที่แบบ อะไรนะ ต้นมดยอบที่แบบว่า Commiphora myrrha เนี่ย ตัวนี้เป็น ต้น myrrha ที่แบบมาในชื่อนี้นะครับ เป็นเขาเลยนะ เป็น myrrha เลยเป็นมดยอบเลยเป็น myrrh เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น myrrh จากโซมาเลียนะครับ ตัวนี้ ลักษณะที่จะเห็นก็คือต้นสีขาวโพลนเลย นะ แล้วก็ใหญ่มาก แต่ลุงก็แปลกใจว่าทำไมมันไม่ขึ้นต้น แล้วทำไมมันต้องออกกิ่งสานกันไปมาแบบนี้งงมากเลย น่าจะปลูกทำรั้วนะตัวนี้ อนาคตแต่ลุงว่าจะเอาไปทำรั้วสัก10ต้นก่อน ปลูกไว้ตรงรั้วรั้วให้มันขึ้นอย่างเงี้ยนะ คือดูดีๆนะมันไม่ขึ้นต้นอ่ะ มันไม่เกาะต้นเลยมันไม่โต มันจะเป็นกิ่งเล็กๆออกไป แล้วสีมันจะขาวสวยตอนกลางคืนมันจะแวววาว นะฮะมองดูฝั่งนู้นนะครับเนี่ยต้นเล็กๆมันก็จะขาวๆเห็นไหมครับ นี่คือสวนบอสเวเลียของลุงแล้วก็ Commiphora แล้วก็บุษราที่ปลูกผสมผสานกัน ก็จะมีพวกต้น tea tree อยู่ด้วยนะกำลังเติบโตงอกงาม หลายๆ บ่อยๆ ครั้งลุงก็จะเก็บเอาไป แล้วก็เอาไปทำเป็น ไปทำเป็น essential oil ไปทำเป็น hydrosol แล้วก็เป็นส่วนผสมของ ผลิตภัณฑ์นะไม่ใช่ผลผลิต ผลิตภัณฑ์ของลุงเองนะครับ ก็คือพวกโฟมล้างหน้าพวกสบู่ นะครับ ก็เนี่ยแหละคือ คลังของส่วนผสม ก็พยายามที่จะตัดหญ้าและเคลียร์หญ้าบ่อยๆ เพื่อให้มันสะอาดสะอ้านเดินได้สบาย นะครับโอ้